โอ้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  จันดียันตกบ่ <laughs> จับก้นรถคักอะไร นั่งจันดี เช็ด เช็ด ฝุ่นเลยเคงลังค้างลังเคงลังค้างมาแล้วพี่น้องว้าเช็ด มีได้เมื่อฝนก็จะตกห้ามวันนี้ อ้ามอ้ามไว้ไว้ฝนตกนี่นะ เพิ่นหอนเพิ่นเห็นน้ำเย็นเย็นเยอะอ้า คักว่าจันดี คักอยู่ <laughs> พวกนี้พอจะเหมยเลยนะคักพอพอจะว่า
ของกินมาแตะเมืองแม่จันดีก็ได้ ได้ส้มผักเป็นไงส้มผักกาดมากิน กับ กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามและก็รับส่งยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร มื้อนี้ก็ ยังอยู่บ้านคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นี่ว่าสิพาเดี่ยวเดินทางเฮาเมืองพี่น้อง เฮาไปหา ซื้อมามุกมาไหมนะเนื่องจาก คือวันศีลใหญ่เด้อพี่น้อง วันศีลใหญ่หรือว่าห่อข้าวสากนี่นะแม่จันดีเพิ่นหาซื้อมาไหมมาไว้ เสื้อบาทพี่น้องเอ้ยก็เลยพาเพิ่นลงเมืองเพราะว่าแถวบ้านเฮานี่ก็ มันก็ มีมีขายพี่น้องเอ้ยเห็นว่าเสื้อมีขายก็ มันแพงแล้วก็คอยก็จะไปตัดผมเลยนะนะผมยาวเด้มื้อนี้ก็ไปน้องจันดีก็ไปได้มื้อนี้นะ
สบายดีป่ะลูก
ซบโมกอีเทิงวะน้องจันดีนะ น้องจันดี คือนุ่งเสื้อแห่นจิตก็ดอกคือมีนุ่งเสื้อแห่นยาว อากาศร้อนได้แดดได้ แดดอ้อได้
มันจะ ตัวนี้ก็ได้
ฮะ
ไม่ก็ได้แด
ไหนก็ได้อี มื้อนี้ก็เอารถคันนี้แหละไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตีนหนามนะ ตีนหนามบืนแด้เห็นว่าเสื้อ รถคันนั้นกะมัน ไม่มีอันนั้นห้อยมันไม่มีห้อยหนาม นี่ก็แดดไป มื้อสองมื้อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สองมื้อนี้นะแดดนะ อ่ะสิได้เตรียมโตไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่จะดี กับป้ายมื้อนี้
สบายดี
เสื้อแขนยาว
ไปเข้าลูกสาวมาตรงนี้
น้องจะดีก็ได้ มาแต่โรงเรียนแล้วมื้อนี้นะ ออกไปตะเฮินเป็นตอนเทงพี่น้องเอ้ย ไปหากินข้าวเทงอยู่พุ่นละ นี่ก็สิบโมงกว่าๆเหิงเฮาเทื่อนึงเมืองกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮาดุเนื่องจากทางก็มันลำบากแล้วก็ มันแบบ มันไกลได้พี่น้องเอ้ย มันไกลย้อนระยะทางมันนี่แหละระยะทางมันมีสะดวกสบายไปเลยเห็นว่าเซอ ทางสะดวกสบายก็มีไกลไปเลยดอก ประมาณสามสิบ หลักหรือว่าสามสิบกิโลนี่แหละนาทีลงมา
คอยเป็นเจ้า
จะ จะดีบ่ครับนะ
มีกล้าลงจ้าต่ำๆมีกล้า
เห็นแล้วมันนั้นหลานล้มซะนี่เลย
เพื่อลมนะ
แม่
แม่ลมซะนี่นี่บ่ห้อย โอ้ผ่าลมโลด มีได้เลิง
ไม่ ถ้าลงรถคันใหม่
มีเห็นตาเจ้า มื้อนี้นี่เดินทางไปทางโคจมนะ ไม่ได้ไปทางโคอู้พี่น้อง แต่มีฮู้ว่าสีความได้หรือความมีได้ว่าจะไปทางโคอู้กะ ทางมันป้าโตเห็ดมื้อวานนี้นะขี้ตมเปละเปะปะขนาด ไปยะนะ ก็เลยลงทางเซลงทางลัดเลย น่าจะความได้เนาะ
ได้ได้ใช่เฮ้ย
ฮะ
เสื้อเฮ้ย
เฮ้อ
เนี่ยรถไถน่ะไปได้
เอา เบิ่งเพื่อคือมีหลายน้ำนะ เสื้อ
หลังมันไม่ได้มันสั้นแห้ง
เสื้อเฮ้อบ่นี่นะเออเสียเงินก็เออเขาเจ้าอีนี่
อย่างกับเป็นขา
นี่แหละ เออได้เอาเสื้อเฮ้อพี่น้อง จัก
เออก็ไป
จักเล็มอันจักคันเท่าเลือดรถจักรกัน
คนไกลเกิน
หมายมันไกลเครื่องละ แถวนี้นี่วันอาทิตย์นี่วันอาทิตย์ละมานี่นะเขาจะจัดงานบุญทรงเฮ่อแถวนี้แหละ เขาจะเอาหมายบอนขายเครื่อง แล้วขึ้นเฮ่อพี่น้องไง ไปไม่ได้นะน้ำมันแห้ง ไปได้เทอละขั้นรถจักรก็ได้ เห็นว่าเซอร์ ลุยเลยนี่มีสิทธิ์แบบ มีสิทธิ์แบบอันไหลตะเลิดตกหลุมพุ่นนะน้ำมันแห้ง ขึ้นเฮอดีกว่า ไปเทอละขั้น อย่างลิ้นว่ามันจะดี จะดีบีอาบน้ำว่าจะดี อืม
ไปได้ถ้ารถไถมันสั้นแห้ง
น้ำ น้ำพัดแห้ง
น้ำมีสั้นแห้งเอาไปได้อยู่รถจักร
มันมีเลิกเปลือเนาะหามันพัดแห้ง
เมื่อวานนี้ลายก็นี่อีกค่อยลงเบิ้ง
เออ
นี่มันลงแล้ว
เข็ดตกพี่นี่มีซิดแบบลิฟเห่าเลยพี่น้องไง
รถ รถคันนึง
แดดเปรี้ยงๆมื้อนี้นะ รถไถพระเจ้าก็มา รถไถน่าจะลุยได้บางทรง
ไปด้วย
ลุยเลยรถไถรถจักรยานน้ำพัดไปพี่น้องน้ำมันแห้ง ทาเฮอพุละ หลายเติบอยู่ได้ โอ้ เป็นตาย้านรถไถเซลงเลย อืม จนฮอนกิ่งรถไถขึ้นเทิง
โอ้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 
ถึงก็เลยเนาะ โอ้ยาม
ไปแล้วจะนี่
เอายาว
โอ้ยน้ำเฮา ขี่ค่อยขึ้นบ่เฮอนะขี่ค่อยขี่บ่เฮอนะลูก
เฮ้ย
เคยเคยแต่เลอ อืม มันสัตว์แห้งเนาะ เอาน้ำออกก่อน <laughs> น้ำลายหมดละ จันดียันตกบ่ <laughs> จับก้นรถคักอะไร นั่งจันดี อืม คักว่าจันดี จะดีบิยานนะจันดีเนาะ
พยายามกัน
<laughs> ถึงแล้ว พอพอพอไปก่อน อืม ไปนะไปโอ้โอ้ ยัง กลางกลางกลางก็เริ่มกลางกลาง
โอ้ครับไม่แห้งกระโดด
ขาขี่เฮอเขาเจ้ากะ เขาเอาน้ำสิบพันกีบพี่น้องไงหนึ่งหมื่นกีบนะ รวมทั้งคนทั้งรถเลย ซ้ำว่าเอาเท่าคารถนั่นแหละพี่น้อง เออก็มันนี่เนี่ยคนนี่เขียนว่าเสื้อนั้นนี่ยางความได้อยู่ รถนี่เขียนว่าเสื้อเยอะขี่ความเลยก็ยามันเป็นคือมือนะ ตกน้ำพอได้เป็นลีนเป็นพี่เหลือเซลายก็เก้าอีนะ เขียนมีเยอะเสเงินเลยกะเมื่อทางพุ้นก็ได้พี่น้อง ทางโขพุ้นนะแต่กะ คือที่ คอย ถ่ายงว่ากองเขาเบิ่งอันรอบที่คอยไปตกอันป่าไปหาตึกเบ็ดนั่นแหละพี่น้อง ทางมันยาก ยากบ่เดียวนั่นแหละ แวบแวบลีผู้ลีผีขนาดทาง พาจันดีล้มก็น่า ฮะ ขนาดแดดสองมือได้ได้ ทาง ยังได้ซ้ำนี้พี่น้องเลย อ้าวเดินทางมาฮอดบ้าน เบาถ้ำ เดินทางมาฮอดบ้านพักขยา จะดีครับตลาดได้จันดีเด้อ ขอไปตัดผมก่อน
แล้วพอจะดีเพิ่มตัดผมไปกะรอคิวอีพ่อแห้งเนาะเพื่อสิฮอดคิวผู้เจ้า ทางคอยกะเฮาไป
เอา ยาวนี่
ไม่เอาเนาะ <laughs> หมกใหญ่ขนาดโลดลูกสาวนะปะ แดดขนาดมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ปะยังยัง
ชี้บุก
ตลาดเมืองอาสาพร ไปเซอร์วันนี้นะ คุณไทยก็ได้ขนมสองอัน ไปซื้อพะโล ฮะ นั่ง
ดัง
<laughs> จะดีเพิ่นยางไปก่อนแล้ววันนี้ ซื้ออะไรลูก ฮะ
ชี้
ซื้อมาไหมก่อนพี่น้องเอ้ยเอาเลือกมาไหมก่อนเอามางามๆนะ เสือบาท
เลอะเลอะเด้อลาเด้อ
โดย <laughs> เพิ่นเฮาเลิกเอาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้องจะไดิสิเลิกเอาแบบนี้แล้วมันสีงามๆเนี่ยเนาะมันเขียวๆเนี่ย อืมนางจันดีเพิ่น เลิกเอามากระทันได้เพิ่นอยากกินมาทันมากระทันปนเดียวพี่น้องเอ้ย โลสี่สิบพันนะ
ใครขี้คานให้เฮาเลิกดำหน้าแล้วอะไร
แม่ค้าเพิ่นเอาปนเดียวได้มาเงาะก็ได้เอาบ่ล่ะมาเงาะ
ดำหน้าพัด
ฮะ <laughs>
ฮะ
เอาบ่ลูก เอาบ่
คุดคุดแล้วพัดพันพันแล้วพัดฮุบ
ไปซื้อเพราะวันนี้นะ ฮะ ซื้อเสื้อแขนยาวอ้อทางพี่ลูก เสื้อยาวอ้อทางพี่ปะ ทางจะดีเพิ่นมาส่งเขิงนะได้พอจันดี บ่อย่าถ่ายตอนเพิ่นซื้อเขิงล่ะผัด เที่ยวหันเที่ยวนี่นะพี่น้องเนี่ยตุลุงตุงไต <laughs> ทางจะดีเพิ่นซื้อมาไหมกะสองโลพุ่นนะ
เบิ่ง
ทางมะกะทันกับมาอัมเปิ้ลแล้วก็มาแก้งแน่โลนึง
เบิ่งซิมเบิ่งก่อนส้มบ่ มะนาวพี่น้อง
<laughs> ทางนี้ซิมก่อนเพิ่นนะส้มหรือหวาน คันส้มเถอะลบแล้วเนาะพอจะดีเพราะอันมาหวานโซมาหวาน
คือเป็นแต่ส้มสีมันนะใช่เพื่อแม่จันดี
เออ นี่เด้
เพื่อเป็นกระสอบ
<laughs> มีพัก
ซื้อ ซื้อแต่ผักเนาะ
แมน
อืมจะดีได้ได้พี่แล้ว
มีพักแล้วก็เครื่องไซส์เซโฟแน่
ฮะ ได้พี่วะ มะนาว <laughs> นะมาเมืองทั้งทีเอาให้คุ้มพี่น้องเอ้ยส่วนหลายก็มีแต่ผักไปเลยอันนี้เกือบถือ
ถือแล้วก็มีเครื่องขนมเอ็ดขนมข้าวต้มขนมแน่อยู่ค่ะ
แล้วก็มะ เอ่อขนม มะไม้ประเภท ซื้อมือ เอาไว้เฮ็ดเครื่องลงวัดได้พี่น้องเอ้ย เนาะบัดนี้ก็สิได้เดินทาง
โอ้ ชัดแห้งเท่าได้ดีเอ้ย แห้งเท่าได้ดี ไป <laughs> ย่างไปย่างไป เอ้ย <laughs> เอาเลยที่น้ำนะ ทันแห้งอันนี้เนาะ ป้าตัว ยังได้เสือ เสืออันนี้นะอืมอย่ามีเห่อแล้วพอไม่พี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวยาง ยางย่างเอาไปนี่ สัตว์แห้งเลยน้ำนี่นะ ยางไว้ไม่ได้เพื่อนนะ บ่อนี้นะบีแห้งเพราะเลิกน้ำนะ พอกลางคืนนะแห้งแห้งยางจะไม่จะเป็นน้ำสัตว์แห้งนะ เช็ด ฝุ่นเลยเคียงลังค้างลังเคียงลังค้างมาแล้วพี่น้องว้าเช็ด ปลาตัว เคิงนะเป๊ะมัด มันสัตว์แห้งน้ำอยู่นี่นะ อืม เอาละ ทางนี้จะดินน้ำเซ่ โอ้ยดินน่ะเลยนะรถพอจะมาไม่ได้แล้วนะฮะเขาครึ่งเขาแล้ว ให้เขาเจ้าวีครึ่งเขานะ รถตกพี่น้องเอ้ยบ่อนี้เต็กซัสแห้งน้ำนั่นนะฮะ มันตกรอบซองนี่แหละกัน <laughs>
ตก นะได้แล้วเข้าใจได้
ขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ได้ละซ้ำนั้นกะ ขอบใจ ของเป๊ะมันเนาะ
รถ
อย่าดับบ่
ติดวิ อย่าตกเตอร์พลด
อืม อย่าตกอะไรเลยเลยแข้งเลยแข้งค่อยเบิ่ง
มันเป็นตาน้ำแห้งอะไร
<laughs> น้ำแห้งน้ำซัดแห้งอะไรเนี่ย มา จะดีเยอะดิน้ำวันนี้
อย่าได้น้ำอีก
<laughs> ก็พอจะตกภูตกน้ำเมื่อกี้นะคอยเบิ่ง
ยึดยับ พัดแห้งเลย ไม่เห็นขึ้นก็มีขึ้น
<laughs>
น้ำเฮา
น้ำเฮา
ท้อไปจ้ะ
บิดไปขึ้นทำ
แม่สิ
ย้างเมื่อวันนี้ <laughs> รถบีเบอร์ รถบิดบีขึ้น ค่ะ
น้ำที่เฮากระท้อ
น้ำเฮาท้อมั้ง รถไปได้ลิฟต์น้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย ฮะบิดบีขึ้น บิดดีไป เพิ่นพอจะดีเซโคเทนก่อน อืม โอ้ยพอได้ล้างโห <laughs> ไอ้ฉบังมาล้างโหได้นายดินกะคักอะไรน้ำอันนี้นะน้ำไหล ทางน้องพงจะดิน <laughs> จะดีก็จะดินน้ำ นะฝนตกฝนก็จะตกห้ำแล้ววันนี้ฟ้าตึงหือตึงหืออยู่ ต้นเมฆดำขนาดเลย ไม่ไม่ฝนตกนี่นะ จนหอนจนเห็นน้ำเย็นเย็นเยอะอาบเที่ยวอยู่จนอาบได้ขอกระซ่อมรถอยู่
เรื่องเนาะ
ไม่ได้ป่ะ
ไอ้กูเล่าไม่ได้ตายกันแน่ ขอโทษที่ปาก
อาบอาบอาบไปไป ล้างหัวปะนะน้ำลายล้างอ่ะ <laughs> อย่าลงเลอะอย่าลงเลิกกะน้ำสัตว์แห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะยานเนี่ยแต่ละเยอะ อย่าอาบอยู่ตื้นๆนี่นะฮะ <laughs> ย่านน้ำอยู่จันดีนะ อ่ะยับมาพี่ลูกพยาน <laughs> มันชัดแห้งอ่ะสยานกับพ่อซะหลังมีเป๊ะซ้ำอ่ะตังชงตังเซอร์พ่อแล้ววันนี้มีได้เมื่อผลก็จะโต๊ะห้ามวันนี้เอ้ยคุณทางจันดีก็พอนะสุกรถแท้รถนะกะมีเป็นเฮอโฮเทนซ้ำพี่น้องเอ้ยซื้อโฮเทนมาเซอร์กะคือเก่านะก็เลยสุกไปหานซ่อมแปลงย่างเอาพอจะขี่รถหลานเมื่อพัดทางมืนฝนตกพอดีฝนตกพี่น้องเอ้ยทางกะมืนแน่ก็เลยพาเด็กย่างทางจันดีก็พอก็สุกรถแล้ววันนี้อยู่แถวนี้นะบีมีอันหานซ่อมแปลงพี่น้องเอ้ยมีแต่หานเดียวนะหานจีนนะ <laughs> ทางจันดีมันจะพลาดแต่พลาดแต่งอยู่ขันฝนตกนะมื้นทางนี้นะพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรอ้าเชื่อใจอย่าพัดสลูโอ้จะดีไปเมื่อมื้อนี้ได้หยาง <laughs> ได้ชุกรถโทนคักว่าจันนี่คักอยู่ <laughs> พวกนี้พอจะเหมยเลยนะคักพอพอจะว่าเหมยละก็หอดบันใหญ่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้มันน้อยเตอร์ที่ดิบทั้งมันเนาะที่ต้มทั้งมันแล้วคอยกันรถทางคอยยังไปกระตุยยังซาพี่น้องเอ้ยไม่ขายแล้วก็กินเหรอ <laughs> น้ำเมื่อละเจ้าพ่อไหวกระดอสุกรถน้ำพอก็ไหวเนาะ
ค่อยแปลงรถก่อน
แปลงเองบ่
เป็นลิ้นอยู่ที่
เป็นลีนเป็นลีนอีละ
เดี๋ยวเป็นว่านนี่เป็นที่ได้เหมือน
เป็นว่านี่เป็นอีละมันนี้
น้ำทีหลัง
เป็นเอาไว้เนาะเป็น
ไม่เป็นเอาไว้เลยคุณจำไปเลย
เป็นทิม น้ำห้าว
กะว่าน้ำเฮาหาจักแมนมีหนึ่ง
เออ
กลับมาฮอตเทิร์นแล้วนะ เอามาฮอตเทิร์นแล้วก็ นี่แหละจูงจนฮอดหานจีนพี่น้องรถก็ได้จูงมาเป่าน้ำอ้ออยู่หานท่านนะ เป่าน้ำอ้อแล้วก็เป็นน้ำมันเคิงป้าน้ำมีมีเป็นตะเฮาก็เฮาใส่พี่น้อง ไม่ได้ตกโขนั่นก็ได้ น้ำประมาณ ว่าส่วนนั้นนะเพลงนี้นะเพลงหัวเข้านี่ แต่น้ำมัน น้ำมันกว้างแล้วก็มันพัดแห้ง น้ำเพลงนี้นึงนะกล่องมันอยู่พี่คอยคิดว่ามันวิท น้ำนะอยู่ระดับนี้ ไปแล้วน้ำมันพัดแห้งมันตีมันจะตกเตอแล้วมันขวางมาดินะ น้ำมันก็เลย ปานเฮากล่องนะกล่องเป๊ะ ก็ได้ได้หมดงบไป แสน แสนหนึ่งพี่น้องไงแสนหนึ่งแสนแสนไปปลายนี่แหละ กะหมดงบไปเซอร์ลิน ตุกหกสิบพันนะหกสิบพันกีบ แล้วก็ซื้อโฮเทลอีกสามสิบ หมดงบไปเก้าสิบพันพี่น้องไงแปลงรถเมื่อกี้เนี่ยเก้าหมื่นกีบ มาฮอเทลแล้วก็ เยอะเข้าแล้วคอยก็ได้หากินข้าวกินน้ำก่อน ได้เพิ่มมากินแม่จะดี โอ้ได้เครื่องใหม่ได้แม่จะดีได้ส้มงามได้
มันจะดีเพิ่นกินอันนี้
นะจะดีกินเพื่อตีนไก่
กินตีนไก่มีแซ่บ
อืม ตีนไก่ไม่ใช่
มีแซ่บ
หาเลยเด้เนาะเอ็ดเนาะ
มีแซ่บ สิได้เงินอยู่ซื้อสามพัน
เออ
<laughs> กินมีแซ่บเลย
หากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้อ้อเล็บน้ำหน้าพี่น้องในมื้อนี้นะเล็บน้ำหน้าแล้วก็เล็บเบิ่งว่ามงเลอป่าคอนสิได้หาแห่ไปตึกเอานะของกินมาตะเมิงแม่จันดีก็ได้ ได้ส้มผักพี่น้องไงส้มผักกาดมากิน กับ
พอดีพอดี
จ้าม
คอยซื้อมันยังเขียวอยู่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว เทงหรือเช้าอันเทงหรือแรงแม่จันดี
แย่
กินข้าวแรงน้ำเดียวเนาะ
มากินแล้วนะ งั้นมากินกันนึง
โอ้พี่น้องจูงรถตักตาบ้านน้อยเตอ จนฮอดบ้านน้อยเหนือ จันดีเด้
ไปดิ้นเลย
ตอนไปเสียสิบพันกีบตอนมาหมดเก้าสิบพัน <laughs> น้ำเสเฮ็ดเวพี่น้อง
เออแม่เนาะ
ผู้ดีเป็นแสนหนึ่งความเช มาน้องยินดีกินข้าว
อืม ก็
อิ่มแล้วบ่
เห็นบ่
เอาข้าวผัดก็บ่
เข้มเนาะ เข้มเนาะ
ต้มแห้งนะเอามาข้าว
เอาเพชร เอาเพชร ถือโลก
มาเลยเซล มาน้องดี
ขนมเม็ดขาวคือ
หลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเล็บเบิ้งปลาค้อนแถวแจหน้าแล้วก็ไปหาเล็บเบิ้งข้าวหน้าพ่อพี่น้องว่าเป็นแนวเลยนะ ไปเมืองมื้อนี้ก็ เสียเงินเติมรถกับพี่น้อง คือว่าเอาละรถใช้งานพี่น้องไง ขี่มันแล้วก็มันก็ขี่เฮา คิดว่าเชิดจอดไว้ก็คือซิมีเซดอก <laughs> แต่อันนี้ก็มีแม่นสัตว์เซดอกพี่น้องแปลงได้แล้วนะ เปลี่ยนลีนออกแต่ซื้อนะ ไปหาเสมก่อน เรียบหาอัดน้ำหน้าพร้อมนะ เขาก็เริ่มขึ้นได้แล้วพี่น้องเริ่มเห็นแดดแล้วก็ได้โซกนั้นน้ำเย็บยิกเย็บยิกมีเป็ดจะได้กินข้าวเจ้ามินะ กับมันปืดไปได้ น้ำมันเซาะมันไปนะ ทุ่งนานี่ก็มีหลายเจ้าพี่น้องมีแม่นเจ้าเดียวนะ หน้าผู้ละ สิบปลายเฮ้อบางคนก็ได้คนก็เจ็ดแปดเฮ้อเฮ้อน้อยนะ เฮ้อมีใหญ่ไปเลย อันนี้ก็สิเป็นหน้าเขาไม่เท่านะ หาเรียบเบิ่งน้ำพี่น้องเขียนว่าเสื้อมีอัดน้ำไว้นี่หญ้ามันสิขึ้นนะ เพราะว่าโซงนี้มันเริ่มแดดอีกแล้วนะ นี่นะเข้าหน้ากับพี่น้อง เว้าดีกับมีป้าเลอร์นะกับพ่อประมาณนะกลางๆหน้าไม่ได้เสื้อฝุ่ยนะ มันหากวิทแบบเป็นเบอร์ขาว โสงนั้นมันเป็นแต่ ไม่ได้กินแต่แท้ได้ เฮ้ยนี่ก็แมน บอนหาปลากับมีเมาะไปเลยพี่น้องเอ้ยว่าเยอะออกมาตึกแห่หาปลาก็ได้ น้ำโฮตัวนี้นะ มีแต่ เข็นเซอร์เบสยามตอนกลางเว้นปลาน้อยนี่น่าจะพอได้กินอยู่เบิ่งนี้นะ มองเลยโหก็อัดพี่น้องเอ้ย เล็บๆเบิ่งนะ มองนี่ก็โหสงสัยกระปู อันนั้นนะนี่เสียงก็จอดจอดจอดอยู่ หน้าปีนี้ก็น้ำโตนน้ำเซาะไปแบบนี้ ตอนนั้นนะแจบหมดแถวนี้นะ คอยคิดว่าสิมีคลื่นนะ อันนี้ที่ว่างๆอยู่นี่ก็คือน้ำเซาะเข้าไปหมดแล้วพี่น้อง ที่แรกนี่ค่อยสิ มาเอาแห่โกมเอาแถวนี้นะ แต่น้ำมันใสแล้วก็มีมีปลาพี่น้อง ปลามันน่าจะซนเข้าหมด ปลาก็มีอยู่มีหลายพี่น้องเอ้ย เออนี่กระติ่งอยู่นะ มีท่านขึ้นเหอะนี่นะ คอยออกมาเบิ่งตอนน้ำท่วมดุดุฝนตก ดุดุนั่นน่ะตกเรื่อยๆนะ ตกเจอหมดพี่น้องเอ้ยคิดว่าข้าวสิมีพอกินแล้วปีนี้ ก็มันนี้แถวนั่นกะ น้ำซอไปนะ แต่ตอนนี้ขึ้นใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวเริ่มขึ้นแล้วล่ะเริ่ม เริ่มเยอะอันทอดโห่งแล้วได้นี่ กลมแล้วนะ ม่านแล้วล่ะ น้ำซอไปมองหันก็ได้ เอาบ่อนหาปลาก็มีมีซ้ำพี่น้องไอ้ว่าเยอะเอาแหออกมา ตึก เอาปลาน้ำคอนก็ได้ น้ำยังพอมีอยู่นะ มีแต่สิได้อาร์ตตึงน้ำไป มื้อนี้กะมีมีเพื่อหลายนะ สำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอท้ายให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่อีกเทื่อนึง